สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องยะหนิงนะคะ นี่ค่ะ ก็คือ โรงครัวของสำนักสงฆ์ถ้ำจันเขียวนะคะ นี่คือที่ฉันข้าวของ พระนะคะ เดินดูศาลานะคะ นี่ค่ะ อยู่บริเวณหุบเขาลำเนาไพร ฝั่งทางภูเขาหลวง ฝั่งทางนี้แหละค่ะ เดินขึ้นไปดู ชมศาลานะคะ ศาลาที่ยังไม่เสร็จ ดูเหมือนว่า อะไรล่ะ นี่ค่ะ ศาลาที่ยังไม่เสร็จ อืม เห็นไหมคะหมักต้องก็เป็นแล้ว โอ้โห เยอะมากเลย โอ้โห หมักต้องก็เยอะมากเลยนะคะ ตอนที่มาตอนนั้นยังไม่เป็นลูกนะคะ ตอนนี้เป็นลูกแล้วนะคะ ที่นั่งเล่นนี่ค่ะ ตรงนี้เป็นที่นั่งเล่นนะคะ นั่งเล่น ชมวิว หรือว่านอนเล่นนะคะ ใต้ด้านศาลานี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นศาลานี้ ตั้งเมื่อปีพศ จำไม่ผิดหกสิบ หกสิบเอ็ดหรือหกสิบสองเนาะย่าจำไม่ผิดนะคะ ประมาณหกสิบสองนะคะ นี่นะคะ ศาลาไม้ค่ะ ก็ทำได้แค่นี้ละค่ะ ก็แค่นี้ก็เป็นที่พักสงฆ์ได้แล้วนะคะ บริเวณ สำนักสงฆ์ถ้ำจันเขียวนะคะ จะอยู่แบบนี้ละค่ะ นี่ก็คือโรงครัวก็อยู่ตรงนี้นะคะ สำนักสงฆ์ที่ปฏิบัติธรรมนะคะ นี่คือต้น มะกอกเนาะ อืม อืม ไหนล่ะที่ต้นมะกอกนะคะ นี่ต้นมะกอกอยู่ตรงนี้ต้นใหญ่ด้วยต้นมะกอกนะนี่ เวลามะกอกเป็นนะคะ โอ้ ดกเลย มะกอกเป็นลูกล่ะ นี่นะคะ ดกแล้วนะคะ เอ๊ะทำยังไงถึงจะเอาได้เนาะ นะคะมะกอกไม่ร่วงหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเรามาดูหาต้นมะกอกหน่อย อื ใส่ส้มตำอร่อยนะมะกอกต้นนี้นะคะ มันไม่ร่วงเลยเนาะ อ๋อค่ะ ต้นใหญ่ด้วยนะคะนี่ค่ะ ต้นมะกอกอยู่ที่วัด อยู่ที่สำนักสงฆ์นะคะ ค่ะ ก็มี บริเวณสำนักสงฆ์พื้นที่ก็กี่ไร่นะ พื้นที่อ่า เก้าไร่นะคะ นี่นะคะ ศาลานะคะ มีต้นมะกอก มีต้นมะค้อนะคะ มะค้อก็เยอะด้วยนะคะ ก็ทำให้ เอามาไว้กินส้มกันเนาะค่ะ นี่ค่ะสถานที่เอาเรามาส่งให้ดูแล้วนะคะ เป็น ศาลานะคะ เป็นศาลา เป็นศาลาไอ เก่าๆนะคะ เรามาส่งให้ดู ศาลาเก่าทำไม่เสร็จนะคะ นู่นฝั่งนู้นก็เป็นภูพระคาดพระขามนะคะ วิวสวยมากนะคะ นี่ค่ะ วิวสวยมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็ครึ้มฝนนะคะ ครึ้มฝนอยู่ ค่ะ วิวเป็นธรรมชาติทั้งนั้นเลยค่ะ สวยๆเลยนั่นก็คือน้ำหมักมั้งถังอะไร โอ้โห ถังเก็บไว้ตั้งนานไม่ผุไม่พังแล้วเนาะ อืม ถังน้ำหมักตั้งแต่สมัยอาจารย์ที่อยู่ก่อนนะคะ ชอบทำน้ำหมักทำอะไร แต่อาจารย์องค์นี้ท่านจะปฏิบัติธรรมอย่างเดียวนะคะ ท่านไม่ค่อย จะสนใจ อะไรท่านปฏิบัติธรรมของท่านอย่างเดียวนะคะ อ้าวใครมาลืมกระเป๋าอะไรไว้นี่ เอ้ยเป็นกระเป๋าเดี๋ยว ไปดูก่อนใครมาลืมกระเป๋าอะไร ไว้ ดูก่อนเมื่อเราขึ้นไปเมื่อตะกี้นี่ไม่เห็นกระเป๋าใบนี้นะ ดูก่อนนะคะ ไม่รู้กระเป๋าอะไรก็กระเป๋าสงสัยกระเป๋าเขาลืมไว้แต่นานเนาะไม่มีอะไรหรอกค่ะ แค่นี้แหละค่ะ ก็ธรรมดานะคะ ดูที่ที่ถ้ำแห่งนี้นะคะ ค่ะถ้ำจันเขียวแห่งนี้นะคะ สงบนิ่งนะคะ เดินดู รอบๆก่อนเนาะ เดินดูรอบๆสถานที่ปฏิบัติธรรมนะคะ ดูสิคะน้ำนะคะ ไม่ว่าที่ไหนนะคะที่น้ำนี่ค่ะ สะอาดมากเลยนะคะ ที่น้ำลงมาแต่ภูเขานะคะ ค่ะ ก็เป็นธรรมชาติไปหมดนะคะ แต่ก่อนยิ่งไม่มีศาลานะคะยิ่งธรรมชาติ ตอนนี้ยังมีศาลานะคะ อ่า และมีตู้เย็นด้วยนะคะ จากพลังแสงอาทิตย์นะคะ ใช้พลังแสงนะคะ ถึงมาอยู่ที่นี่นะคะ นี่นะคะ พวกมีญาติโยมมาแวะนะคะ ก็มานอนพักที่นี่นะคะ นอนพักผ่อนที่สำนักสงฆ์ ค่ะ ได้นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เราจะดูด้านนี้นะคะ ดูด้านนี้ก็เห็นไหมคะ เป็น ถ้ำโพรงเลยนะคะ นี่ค่ะ น้ำก็ตกลงมาแต่หน้าผานะคะ มีทุกฤดูกาลนะคะ มีทุกฤดูกาล ไม่ว่าฤดูแล้งฤดูฝนนะคะ จะลงมาอยู่อย่างนี้นะคะ ค่ะ เป็นถ้ำใหญ่มากนะคะ นู่นนะคะ แล้วดูจุดนี้ก็ยังใหญ่เลยเนาะ นี่ค่ะ เรามองตามจุดตามมุมนะคะ ใหญ่นะคะ ด้านฝั่งนี้นะคะ ก็รู้ว่าดูก็ใหญ่ยังใหญ่ขนาดนี้เนาะ จะมีน้ำนะคะ เดี๋ยวลงไปดูน้ำนะคะ น้ำเกิดมา เกิดมาจากไอหินนะคะ มาจากหินและต้นไม้รากไม้นะคะ เป็นน้ำภูเขาธรรมชาตินะคะ เรียกว่าน้ำแร่ธรรมชาติเลยก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห ทางลง นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดูสิคะ น้ำแรงมากนะคะ สะอาดมากด้วยนะคะ ใสนะคะ ใสแทบจะมองเห็น หมดเลยค่ะ ใสมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ